เป็นเรื่องที่ไม่ดีหรออะไรเงี้ยในการมาพูดถึงคนอื่นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ มันต้องเป็นคนยังไง คือรู้ว่าดีหรือไม่ดีคนเรามันคิดและแยกแยะออกว่าดีหรือไม่ดีแต่ยังทำยังยืนยันที่จะทำ อันเนี้ย น่าสงสารมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจเราไม่ต้องไป ให้คุณค่าแล้วก็ หนูรู้สึกแบบ ตลกมากแล้วก็รู้สึกแบบ มันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วกับคนคนนี้จนเรารู้สึกแบบ ชินชาไปแล้วนะคะไม่เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่าอะไรเลยนะคะ สักวันหนึ่งคนพวกนี้ก็จะตายเพราะปากเองโดยที่เราไม่ต้อง ไปทำอะไรเลยค่ะ หนูเชื่อว่าทุกคน มีการคิดและวิเคราะห์ดี ว่าอันไหน คนไหนดีคนไหนพูดดีคิดดีทำดีคนไหนมีทัศนคติดีคนไหน ที่ มีกิริยาแบบไหนทุกคนสามารถแยกแยะได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเขาแบบสบายมากเธอ เขาชินไปแล้วเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะมันตลอดมาชิน แล้วก็ไม่ต้องห่วงพี่ลาพี่ลาก็ชินทุกคนชินหมดแล้วค่ะเพราะว่า เข้าใจสติเขาแล้วค่ะไม่เป็นไร ไม่มีใครเดือดร้อนอะไรเลยค่ะทุกคนทุกคนเดินหน้ากันหมดแล้วชีวิตพวกเราดี ชีวิตในแก๊งพวกเราคือดีดีมากๆดีกันหมดแล้วค่ะคือทำมาหากินแยกย้ายกันเจริญเติบโตเรื่องในอดีตไม่มีใครพูดถึงเลยนะคะตอนนี้นะ เนี่ยชีวิตจะมีอะไรมากมาย ว่างก็มานั่งทำผม อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ค่ะ จริงๆบางเรื่องมันตลกมากพูดอะไรมาบางทีจับอันนี้มาใส่อันมั่วซั่วไปหมดตลกมาก โอ้ ไปลาวันไหนไม่บอก เดี๋ยวก็บอกแหละไม่บอกเท่ากับไม่บอกเท่ากับทุกคนก็รู้หนูบอกหมด ชีวิต อะไรที่เขา อยากให้เขาดูถูกอาโลนะ ไม่มีใครดูถูกใครได้หรอกค่ะทุกคนรู้ดีว่าใครเป็นยังไงตัวเรารู้ดีถ้าเกิดว่าเราไม่ไปลดค่าตัวเองก็ไม่มีใครดูถูกเราได้ <laughs> แบบมึงเคยไปตามสืบชีวิตไผบ่ <laughs> นี่เราจะทำสีนี้ทุกคน เราอย่าไปทำตามความต้องการของเขาค่ะ พอแล้วทุกคนอย่าหาเว้าซะเว้า <laughs> มันเมื่อยเนาะทุกคนเมื่อย ชีวิตเฮาก็เมื่อยพอแฮงแล้วเด้เฮาใช้ชีวิตแต่ละมื้อน่ะ พอไปวัดไปวาธุรกิจก็ได้ ทุกคนก็เห็นว่าหนูไม่เคยไปยุ่งกับเขานานมากๆแล้วนะคะก็ต่อไปนี้ใครจะพูดอะไร นะคะก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติ คือชีวิตหนูมีความสุขและเดินหน้ามานานมากแล้วเรื่องของอดีตถ้าอยากจะพูดต่อไปเชิญพูดเลยนะคะต่อให้เป็น10ปีอยากจะพูดเรื่องในอดีตเป็น10ปีก็พูดไปอีก10ปีข้างหน้าถ้าชีวิตหนูมีความสุขชีวิตหนูดี หนูจะสนใจชีวิตในอดีตด้วยหรอ ถูกไหมคะทุกคน เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนบอกว่า ต้องฟ้องหรือว่าอะไรหนูบอกตรงนี้นะคะหนูไม่ได้สนใจเลยเพราะหนูคิดว่ามันคือเสียเวลาชีวิตมากทุกวันนี้ชีวิตหนูทำมาหากินและ ทำงานเยอะมาก ทำธุรกิจเยอะมากนะคะคิดงานตลอดเวลาจะเอาเวลามาเสียเวลากับการพูดหรือปากของคนที่ไร้สาระที่ไม่จบไม่สิ้น สักทีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันตลกและหนูไม่ไปให้ค่าคนแบบนั้นแล้วค่ะหนูรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะปกติเลย นะเพราะว่าคนที่ปกติเขาจะไม่ไปนั่งสืบเรื่องชีวิตคนอื่นแล้วก็จะไม่อาฆาตแค้น คนขนาดนี้อันนี้คือคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตและก็ไม่ปล่อยวางในชีวิตเป็นคนที่ งงมากค่ะทุกคน นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ พูดแบบเท่านี้ก็พอแล้วหนูก็เชื่อว่าเขาก็ยังจะไลฟ์ต่อไปนะคะ ยังจะไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆก็ให้ทุกคนแบบ ถ้าใครอยากจะติดตามอยากจะดูก็ดูต่อไปเรื่อยๆได้ถ้าทุกคนไม่อยากเสียสุขภาพจิตก็ไม่ต้องไปดูนะคะ เนาะ แต่สำหรับ โฟกัสแค่ยาโลใช่ค่ะชีวิตเรามีความสุขมากทุกคนเราไม่ต้องไปตามสืบชีวิตใครเลยนะคะทุกวันนี้คือแบบ happy มากนะคะทำงานโฟกัสชีวิตตัวเอง เด้อ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงคนรอบข้างหนูนะคะตอนนี้คนรอบข้างคือก็ชิน กับคนคนนั้นแล้วนะคะคือเรา เข้าใจแล้วนะคะว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะคือเขาเหมือนลมเหมือนอากาศเหมือนพายุที่เข้ามาเป็นวันๆไปนะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมาโฟกัสหรือไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบ มาแบบ ปวดหัววุ่นวายบางทีมีคนส่งมาให้ดูเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตลกดีว่ะมันก็เป็นเรื่องตลกไปแล้วนะคะ มีพลังบวกเยอะค่ะ เพราะว่าหนูเชื่อว่า คำว่าเวรกรรมมันมีอยู่จริงค่ะ เพราะว่าตัวหนูบางทีอะทุกคนค่ะเราทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ หนูว่าทุกคนเป็นไม่มีใครดี100%เราเคยทำอะไรผิดมา เราเคยเจอค่ะ ที่เวรกรรมมันตามสนองเรา เจอทุกคนนะคะ ทุกคน แบบมันจะเห็นทันตามากตัวหนูก็เคยเจอเห็นทันตาจริง นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไว้สักวันหนึ่งก็จะผิดพลาดเพราะปากของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องการพูด ก็อยากจะอธิบายตรงนี้ทุกคนฟังก็คือไม่ต้องสนใจนะคะ ก็หนูไม่สนใจแล้ว แต่ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะสนใจต่อหรือว่าอยากจะฟัง ไม่เป็นไรแต่หนูเตือนไว้ก่อนนะเสียสุขภาพจิต เพราะเขาคือคน toxic ที่ส่งพลังลบให้กับคนอื่น และพูดให้คนอื่นเป็นลบ ไม่ได้มีพลังบวกอยู่ในนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าอยากแบบ เข้าไปฟังก็นั่นแหละ อาจจะเป็น ถ้าทัวร์ลงหรือว่าถ้าคนไปเม้นด่าเขาเยอะ อันนั้นคือเขาจะรู้สึกมีความสุข อันเนี้ยเท่าที่หนูเห็นมานะคะ ก็ประหลาดคนเหมือนกันแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าทัศนคติเป็นยังไงเนาะเพราะเราก็ไม่เคยเจอเพราะเวลาที่เราโดนคนด่าเราจะรู้สึกแย่ นะคะ เราจะชอบให้คนมารัก เราจะชอบทำให้คนรักมากกว่าทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะไม่พูดถึงกันอีกแล้วนะทุกคนนะ ต่อไปก็ถามก็แบบปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง เพราะว่า คือหนูปล่อยวางนะหนูบอกทุกคนปล่อยวางนะคะบอกทุกคนปล่อยวางนะ เพราะเราไม่ให้ค่าไม่เสียเวลาค่ะหนูไม่เสียเวลาหนูไม่ได้ไปหยุด เพราะถ้าเกิดว่าเราไปหยุดปุ๊บมันจะเสียเวลาชีวิตเราทันทีเลยค่ะ ภาพมาฝากเดี๋ยวจะไปเที่ยวลาวนะ สัปดาห์หน้า <laughs> บอกก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่ลาวนะคะ ทุกคนคือประเทศลาวอ่ะเป็นประเทศที่แบบว่าสวยมากนะทุกคนนะ สวยมากภูเขาคือสวยมากนะคะเราค่ะขอคลิปเยอะๆจัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินเลยเนาะ อโลบอก18บอกแล้วเหรอ จบแล้วไม่มีความลับแล้วไปกี่วันน่าจะโอ้ยเยอะเลยอ่ะจะไปหลวงพระบางกันทุกคน จะไปหลวงพระบางกันเดี๋ยวไปดูแบบน้ำตกอะไรอะ ตกอะไรนะสวยๆให้กำลังใจกัน เรื่องดีๆ คนเราก็มีหมดเราเลือกพูดเรื่องที่ดีของกันและกันดีกว่าค่ะ ดูเธอแล้วมีความสุขขอบคุณมากเลยค่ะ ให้พลังบวกซึ่งกันและกันค่ะทุกคน ดีใจจังจะได้ไปเที่ยวลาวแล้วใครที่อยู่ในกลุ่มบ้านย่าโลเดี๋ยวเอาคลิปให้ลงให้ TikTok แบบว่อนๆเลย ไปลาวพี่ล่าไปนำดู พี่ล่าไม่ไปทุกคน พี่ล่าบอกว่าเดี๋ยวไลฟ์ขายของอยู่บ้าน อยากซื้อตั๋วพี่ล่าไปด้วยเนี่ย ล่าไม่มีตังค่าตั๋ว <laughs> ไปลาวมื้อใด 18 ค่ะ น้องย่าไปกินข้าวปุ้นไหม เดี๋ยวพาไปกินข้าวปุ้นซาว พาไปกินตำหลวงพระบาง